ใครตำเนี่ยพี่แผนอ่ะ
ฝีมือ
ไอ้นุกอ่ะ นุก
โน้ ไปที่ผู้กองนั่นน่ะ มันจะแสบร้อนนะผมว่าเนี่ย เอาผ้ารองไหม
ได้
กันหกไหม
เออ
ไปกินยังนอนที่เนี่ย
ยกดิยกดิ
ผ้าซักแล้วนั่นหอมแล้วนะ เอา
เอาคืนนะ
ขี้เลยพี่ขี้เลย ขี้เลย
ขี่ไปห้องน้ำไป
ปวดขี้ไหม
ขี้นี่
อ๋อขี้เนี่ย
อ่ามา จัดไปเดทีเนี้ย
มาเด้อพี่น้อง ลุยดิ
เอาเดี๋ยว
มากินข้างใน
เอาในนี้เลยเหรอ
เออ
ลุยไปอะไรหมัก เราจะหมัก
อือหือ
เก็บนะ
ไม่เอา
เอาดิ
เอา โอ้ โอ้
งานอ่ะ
ส่งหมูอ่ะ
กินเลย วิดีโอนะ นดนะ
ผมไปทำงานแล้ว
โอเค ลุก ลุกไปที่ลูกกอง
ไม่รู้มันหนาวจริงๆอ่ะ ตัว
ไอ้นุกไปข้างนอกพี่นุ่น ต่อใหญ่ต่อวิวต่อลงกรมาครบ
อนุมา ผู้กองพยาน มาเด้อพี่น้อง
อยากเต็ม อยากเต็มดูหลุมนาว
นุก
มาเลยมาเลย
มาที่ห้องดิ
โอเคครับ
ด่วนเลยนะ
ด่วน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 เลย เอาชายโชว์หน่อย ตำแตงครับตำแตง อื้อหือ ลูกแวงครับลูกแวง ตำแตงกินขนมจีนแล้วก็ ปลาดุกทอดครับ
เขาเรียกอะไรนะแต่น้อง เรียก
ลูกแวง
แหวงนะ บ้านเราเรียก เอาเอง
บ้านผมก็มะเขือช่อ
หมอนุก
ตำแตงครับตำแตง
มามา
โทษครับผีได้นั่งนี่
นั่งมา
เดี๋ยวผมไปเอาให้
มามานั่งก็กินกินเนาะ
ถ้าไม่กินเลยน้องก็เสียใจ กินในถาดเลยน้อง ดูในถาดเลยน้อง ขนมจีนครับ อื้อหือ
กินไม่ได้หรอกเจ้า
ด้วยครับ อืม แต่มีแคบหมูนะ กินกับปลาดุก
หมดแล้ว แค่หมูหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมีปลาหวานนะ
อืม
ยังไม่ทอดเลย
อื้อหือ
เฮ้ย
ร้อยมา มีมีดไม่เอาข้าวโพดหั่นลงเลย แบงค์
ข้าวโพดไว้ ข้าวต้มข้าวโพดเหรอพี่ เอาข้าวโพดหน่อยไหม
ใส่ข้าวโพดด้วย
ก็จุดต้มพอดี
เนาะเยอะไหมพี่
เยอะ
หม้อหนึ่งอะ
เนาะ
หม้อนึงไม่ใหญ่
ข้าวโพดด้วยครับใส่ข้าวโพดด้วยครับ ตำมั่วครับ อุ้ย อุ้ย
บ้านแบงค์เรียกว่าไงข้าวโพด
ข้าวโพดนะ
อ่ะ
บ้านพี่อ่ะ
ข้าวโพด
บ้านพี่แผนนะ
กุ้ง
โพด
กุ้งกุ้ง
โพด ร้อนครับ
ว่าเยอะไปเว้ย
ร้อนครับ
บ้านผมเรียกพง
โรยครับโรย
เอาหน้ามานะ
โรยครับโรย
นั่งไหม
ไม่เอา
อืม ปลาร้า ปลาร้า อืม
คนดูกี่เลย
เร็ว
อืม มันมากินแล้วจะเสียใจ
ตำตำ เร็ว ตำ
เฮ้ย
เอาเลยครับ
มามา
อืม
ขออนุญาตครับพี่
อืม
สักคำเลยครับ ไป
ลุยมาเนี่ย
ไปกองร้อยดอกลาว
ไปไหน
ไปฝึกตุลาเนี่ยครับ
อ๋อ
ไปกองร้อยหมานะครับหมาดมกลิ่นนะครับ
คุณพล อ๋อดี
ใครไปฝึก
แกให้ผมไปครับ
ฝึกที่ไหน
ปากช่องครับพี่ บอกไอตุลาถึงมกรา
งง
กินก่อนพี่อัดวิดีโออยู่
โคราชเลย
อืม
ครับ
ครับ
ครับให้ ครับ
เออ
เฮ้ย
เจ็บบ่
ครับ
เจ็บบ่
ครับ
อืม
อ่า
อืม นกไหนวะ นกกระบาว เอาเลย ลุย อื้อหือ มีใจนะ
ข้าวโพดอร่อยนะเนี่ย
อื้อหือ
ไป
มาวิวมากินก่อนมา
ไปฝึกหมา
กินก่อน เขาเอาวินไปเอาวิวไปดมเลยไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปฝึกมา
อ๋อไปฝึกมานึกว่าเอา
ครับแล้วเขาจะให้หมา
โอ้แน่นอนเลย
มาตัวหนึ่งครับ
อ๋อนึกว่าให้วิวไปดมเอง
แต่เรื่องนี้ผมบอกเมียไม่ได้แล้ว
พี่อัดวิดีโออยู่เดี๋ยวพี่ลอง พูดถึงเมีย อือหือ อือหือ
เขาให้หมาลองมาตัว
หืม
อร่อยนะ
นึงด้วยเหรอ
ให้หมาดมกลิ่นครับ
โอ้แน่นอน
อ๋อเขาให้มาตัวนึงเหรอ
มันต้องเรียกลูกหมาแบบเล็กๆไหม
เมื่อเขาจะให้มาเลยครับ
เนาะ
ผมว่าน่าจะ
เหมือนเยอะๆอยู่หมาก็พอแล้วเนาะ
นั่นไอตัวนี้มันหมาฝึกเลย
อ๋อ
มันไม่เหมือน
หอนยังไงรู้ไหม
หัวปลาดุกครับ
หอนยังไง
เอา หอนแล้ว
ก็ ทีนี้วิวก็เป็นชุดบูลด็อก
โอ้โหมันไม่ใช่แนวผมเลยอะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็
โอ้
กินก่อนน้องกินก่อนอย่าไปท้อ
คนเต็มๆนะวิวมาดมกลิ่น
เทพครับปลาดุก
เรียบร้อยพี่แผนตีหมาไม่ได้แล้ว <laughs> หมา
อืม
ระเบิด
ต้องรู้จักมันต้องคุ้นเคยกับมันเลยเนาะ
อือหือ
แล้วแก
ต้องคุ้นเคย
อยู่กับมันด้วย
เอาสองคนไป
อ๋อ
แต่สองคนไม่ไป
ไป
ผม แกว่า แล้วก็เอาดอนไอ้ดอนก็เป็นอสอยู่
เอาดิ
มาตัวกี่บาทเงินนะ
โอ้หนาอยู่นะ
ไป
ผมเคยถาม แต่ตัว ไม่กี่บาทนะ
ร้อย
ไป
มันมีรถมันด้วย
ตัวประมาณ40,000 50,000
อย่าบอกว่า ไอ้พวกนั้น ตอนนี้หมา อยู่ตรงกว่า
เผ็ดแสบท้องเลยครับพี่น้อง ร้อย เผ็ดแสบท้องเลยโจ๊ะโจ๊ะ
แต่แสบท้องก็ต้องล้างด้วยไอติม มา รู้นะ
พี่ต้องทอดปลาหวานด้วยเหมาะไหม
รู้นะ รู้นะใครต้องไปเอาไอติมอะ รู้นะ
ครับไม่เอากินนะครับ
พี่เอา เสาวรส
โหรถ
โถรถครับ พี่แบงค์อะไร
พี่เอาถั่วดำพี่ชอบถั่วดำ
พี่ชายครับ
ถั่วแดงไหมถั่วแดง
ไม่มี
เอาอะไรก็ได้ไม่ใช่ถั่วดำเหมือนพี่แปงนะ
นมพี่ผมเนี่ย
อืม
พี่ยังเปิดเลย
อร่อยครับอร่อย
พี่เอาทอดปลาหวานทานนะโคตรเหมาะเลยเนี่ย
เอาไหม
ตัดปลาหวานนะ ไม่ทอดเลย ตอนเย็นทำไมล่ะ
เอาไหม
ตอนเย็นนะ พี่ตำนะ
ตามไปพี่จำเหมือนเดิม
โอเค
พี่ชัดเจนอยู่เลย
โอเค
อือหือ อือหือ อือ อือหือ ต้องมีหมูทอดด้วยนะ งั้นเดี๋ยว วันหลังนะ
หมูหมด
ไม่ วันหลังนี่ปลาหวาน
หมูทอด
หมูทอดแคบหมู
อ่า
แล้วก็ขนมจีน
อ่า
ตำส้มตำ
อ่า
แล้วก็ มีผักโอเคนะ
โอเค
ติดตาม
ช็อตไป
เดี๋ยวคลิปหน้า
ช็อตต่อไป
ผมทำเต็มถาดเลยครับมีหมูทอดมีหมูทอดมีไข่ต้มมี แคบหมูมี ขนมจีนมีครบเลย วันนี้ จะหมดถาดแล้วครับ
โจ๊ะโจ๊ะ
มีข้าวโพดด้วยเดี๋ยวจะมีไอ้ผลไม้เสริมด้วย นะ
ครับ
มีองุ่นมี
แอปเปิล
ข้าวโพดแอปเปิลเรียบร้อยด้วยฮะฮะ ตำถาดไง
ไอ้นุกไอ้นุก
เฮ้ยเมื่อคืนมันนอนด้วยนะช่วยนอนกับผมพี่
คั่วปลาดุกครับ
พี่ปล่อยมาแล้ว
เออพี่ปล่อยมันนอนกับพี่ด้วย
อืม
ถ้ามันอยู่ในกรงนะมันจะร้องทั้งคืนแหละไม่นอน
กรุบกับกรุบกับ
เออดีนะ
ถ้าจับนอนข้างบนในผ้าเนี่ยนอนเลย
ให้มัน
แล้วก็เรียกหมดแล้ว
ฮะ
ขี้แตกอะเรือ
เออผมเอามือตีมันคืนแรกอ่ะมันร้องแอ๊ก มันตกใจเนี่ย วันที่สองมันไม่แล้ว เอาวันนี้ลองเป็นลังเลย
นึกว่าตีปุ๊บเราฮิฮิฮิ
อ่า
ทำอะไรกันนะ ฮะ เนี่ยไม่สามัคคีเอามากินกันสี่คน
คนแก่
ว่า
ไอ้ข้าวโพดอ่ะ ข้าวโพดนั่นคือ
กูก็ให้เอามาต้มกินมันไม่พอหรอก
อ่ะเหมาะเหมาะดิ
อันหนึงต้องสองคนอ่ะหักทดกัน
ข้าวโพดลอยเลยหวานนะ
มันมีไม่กี่ชิ้น อืมอร่อยเหรอทุกมาจ้ะ
อร่อย หมดยัง
อ๋อทุบเลย
หมดแล้ว